โอ้ ขั้นคู่ดงหญ้าคาพี่น้องเลย น่ามีโตนะครับ ถ้าเป็นหนูแถวภาคอีสานนี่ หญ้าคาเตตายจังซี่น่า พิศวงขนาดพี่น้อง อันนี้ อ้าวแก้วแบบนี้ โอ้โห ทางในพี่น้องเลย <laughs> เป็นถ้ำเลยเว้ยเฮ้ย เอ้าแก้วสั่น เจอแล้วพี่น้องเลย อืมดงหญ้าคาของแท้พี่น้องเลย เอ้า บ่ตั้งกับหนูภาคอีสานครับคือๆกันเลยแบบนี้ ลักษณะคล้ายคลึงกันขนาด อืมนี่ โอ้มีหลักฐานพี่น้องเลย <laughs> สิขุดหาขุดกินหอยแหน่นี่ เอ้ามีหอยกัดให้เห็นแบบนี้ก็พอชื่นใจอยู่ครับ จากห้องกระย่างมาโดนพี่น้องเลย โอ้ แต่สุดยอดความหกขนาดครับ เป็นหล่องปลาหญ้าคาให้กันพี่น้องเลย อ้อมคางอ้อมเอวเลย ปุ่น สุดปุ่นเลย เอ้า มันก็หากินในคลองน้ำนี่แหล้วพี่น้องเลยมันสิไปใส่เสีย <laughs> เอ้าลองเบิ้งครับ นี่แหละพี่น้องเลย อืมมัดกันข้างคลองเลยครับ ไม่ต้องสืบแบบนี้ คิดว่าแก้วล่ะครับนี่ <laughs> บ้าห้อยป่านนี้มันสิน่าเหลืออยู่บ่พี่น้องบีบทางขนาดนี้ มันก็สิเลียนหนีน้ำคลองนี่แหละบ่ไปใส่ดอก มันมีโตนะบ่น่ารอดครับ อืม ก็มีรัดนี่อีกหนึ่งพี่น้องเลย รัดหัวไทยครับ คลองนี่คลองเดียวกันแหละนี่ ว่าหลังหนึ่งอยู่พูน มารัดกันอยู่ตรงนี้กันเหนียวพี่น้องกันเหนียว <laughs> พลาดหลังหนึ่งก็เหลือหลังหนึ่งเหรอวะ เอาดูดิ <laughs> จะเป็นยังไง เอากันเหนียวครับเอาลองเบิ่ง สองหลังนี่ <laughs> ไปชิวไปสิไป โอ้ สวัสดีครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องผม โอ้ยแดดร้อน เฮ้ยพี่น้อง ย่างแต่อยู่ในป่า หาแตะห้อยหนูกับบ่พอจัก มันย้อมมันยำคือบ่เอามายี่สิบหลังอย่าดักได้จักหลังบุนี่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง ได้ดักมาแล้วหกเจ็ดหลังล่ะ เออ โอ้บ่คือแบบนี้ ถ้ามันดักได้สักหลังสองหลังนี่มันสร้างหน่อยเก็บกลับเลย <laughs> บอก โอ้ย เนาะ มันบ่เป็นตามีพี่น้องทรงบ่คือครับ ย่างมึงทั่วคักแน่ล่ะโอ้เห็นแต่แรกๆหั่นล่ะครับ พอบุกเข้ามาแท้ๆเงียบกริบเลย โอ้ยฟ้าวเนาะมื้อนี้เอาก็สร้างมันพี่น้อง <laughs> ได้ดักละเฮ็ดจังไดก็ได้ <laughs> หลายหลังแล้วเนาะ อ้าวลองเบิ่งครับลองหาเบิ่ง หย่อนๆกันไปโอ้ยอย่างน้อยๆก็ได้จักสี่สิบห้าหลังแน่เด้อ <laughs> ว่างไปทั่วมั่วไปน้ำหญ้านะพี่น้องเอ้ย เอ้ได้จักสิบกว่าหลังเนี่ยนะ บ่รู้ละ เริ่มออกมาเรียนหากิน <laughs> แมปไม่นี่คือกันละวะ อ้าวลองเบิ่งครับ อิหยังก็เกิดขึ้นได้คือกันนั่นล่ะ <laughs> อืม โอ้ ไปครับพี่น้องผม สิบสามสิบสี่หลัง พอได้ฟัง <laughs> ว่าแต่ก็บ่เบิดสำดอกคุณ <laughs> คนต้นอยู่ ว้ายสำเศร้าหลังก็ซักบ่เบิด <laughs> บ่เป็นหยังพี่น้องขี้คร้านดัก เมื่อยเมื่อยคร้านย่างหาหม่องมันแล้ว <laughs> หย่อนลงกับมัว ตะพึดตะพือซะเมื่อกี้นี่เฮ้ย เอ้าบ่เป็นหยังครับ ถือได้ว่าต่างได้ออกมาย่างทงย่างทาเนาะพี่น้องเนาะรับชมบรรยากาศ ได้ก็สร้าง บ่ได้ก็สร้าง คือว่าล่ะตามสเต็ปสร้างน้อยนี่ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาพี่น้องเอ้ยเอายากหลายก็บ่เอาเด้ เออ บ่ได้คิดหยังหลายครับอืม สิบ่ได้แหน่อยู่บ่ได้โตสองโตพอได้ปิ้งได้ย่างอยู่บ่พี่น้องอ่ะก็พอได้อยู่พอได้กินแหน่อยู่บ่ อ่ะบ่เอาหลายดอก เออพอลักษณะนี้บ่มีหยังสิหวังเลยอ้าว มื้อเช้าพี่น้องเอ้ยแลงนี่คือสิบ่ได้มาดอกครับมันบ่เป็นตาหวัง <laughs> มันบ่มีความหวังเอาซะเลยอ่ะหวังกันหน่อย อ่ะ ว่าแต่ว่าได้ย่างทงย่างทาเหงื่อได้ออกออกกำลังกายก็ยังดีพี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยวพูดละครับ มื้อเช้าพ้อกันพี่น้อง <laughs> สิเป็นหมูหรือสิเป็นจ่า สิได้หาบอาวุธกลับซื่อๆหรือสิได้หอยอ่อนตอนอ่อนตอนกลับกันเอ้าลองเบิ่งครับ ครับผมเดี๋ยวมื้อเช้าเจอกันพี่น้องครับผมมื้อเช้าเจอกันครับสวัสดีครับ ปาดหาทุ่มตอนนี้เศร้าอยู่ <laughs> แน่นอนขนาดพี่น้องเลย ครับอรุณสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม <laughs> ไปพี่น้องบัดที่นี่ <laughs> บ่ต้องสืบแล้วครับ <laughs> มาเก็บอาวุธกลับบ้านกัน อย่าสว่ามาเลาะเถอะ <laughs> เบิดเลยดีเนาะว่าสั่งหน่อยตัดสินใจนะลงอาวุธหน่อยโอ้ยเขาว่าสันติสิได้เสียเวลาเวลาอยู่พี่น้องเลยบ่คือหรอกครับ เบิ่งจากสภาพแล้วดันตกตั้งแต่หกโมงเนาะห้าทุ่มแล้วได้หยุดอยู่โอ้ยนี่ที่สิมา ถ้าสิมางมอาวุธในน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งทรงคือ ไปครับ เดี๋ยวถึงในอัปเดตได้เบิ่งครับ <laughs> เบิ่งทรงแล้วบ่คือดอก เก็บอาวุธกลับบ้านกันธรรมดานี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้เซ็งแฮงหาขวดนี่ <laughs> โอ้ โอ้โห เฮ้ยได้เสยพี่น้อง <laughs> หลังที่สร้างหน่อยรีวิวดิดิ โอ้โหวางทิมไว้ทั้งหญ้าพี่น้อง <laughs> ได้เสย โอ้แก้ว <laughs> เอ้ยพี่น้องแต้มแรก ว้าย เป็นไปได้ เออเว้ยเฮ้ย โอ้ตกปานนี้ก็ออกตัวนี้หนูนี่ <laughs> แน่นอนแน่นอนครับโอเคแต้มแรกแล้วพี่น้องว้ายบ่เหี่ยวแล้วงานนี่เอ้า แต้มเดียวนี่ก็ว่าดีใจแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ไอ้ สิบ่ได้แต้มเดียวนี่บ่นะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ มาอยู่พี่น้องพุ่น กุตุยกุตุยอยู่พุ่น โอ้บักขำใหญ่ ว่ามันสิบ่ได้ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการเด้อพี่น้อง อ๋อสองหลังกับสองแต้มอยู่ดีพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยลันเฝ้าเสย โอ้ อิหยังวะ น้อง อืมคือบ่มีวีแววอิหยังครับ โอ้ยหนูน้องขาว ขนนิดหน่อยนี่ <laughs> เฮ้ย มาหลายเถอะเนาะเนาะ สั่งหน่อยไว้ใส่วะ ดักโล่งๆเลยเด้พี่น้องนี่ อ๋อพุ่นครับ โอ้ ย แจ่ม <laughs> ไปไหนเสียพ่อหนม เฮ้ย นึกว่าสิบ่มีตัวให้ได้ช่วยชมอีกแล้วพี่น้องเลย เฮ้ย ได้อยู่ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ธรรมดานะเราเนี่ย <laughs> ตกก็ตกไปตัวฝน บ่เกี่ยวกันดอก โอ้ สวยงามพี่น้องเลย หมดแผงแต้มที่สอง เอ๊ะตัวมันบ่เปียกแสดงว่ามัน มันน่าจะเพิ่งติดเมื่อช่วงเช้านี่พี่น้องเนี่ย เพราะว่าถ้าติดหัวค่ำนี่มันต้องเปียก มันเป็นไปแล้ว ฝนตกยังแห้งครับตอนหกโมงแลง อภิมหาเลยแหละ ท่วมหน้าหมู่บ้านสร้างหน่อยเลย <laughs> โอ้สุดยอดโอเคพี่น้องเอ้ยไปหลังต่อไปครับ โอ้ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย เปียกน้ำหญ้าก็ได้ เปียกเบิดต้นโตรถครับ <laughs> เบิ่ง หลังสายคลองลงพี่น้องเลย เออ ว่ามันน้ำสิท่วมเบิดล่ะบ่ท่วม ตอนแรกสั่งหน่อยว่าสิใส่นี่แหละครับนี่ <laughs> เฮ็ดหม่องไว้เลย เปลี่ยนครับ ย่านหมา เงียบอยู่พี่น้องเอ้ย มิดจะลั่นบ่ฮอดแต่มีหยังมาซุ่น <laughs> หมายเก่าๆครับทิวนี่นี่ เอา มีแต้มมีแต้มพี่น้อง อุ้ยทางเก่าๆดินี่ <laughs> อืม อืดปืด โอ้โห ตอนแรกบ่ดักเลยเด้ครับนี่ <laughs> ย่างหนี้เลยเด้ ฉลาดใจยังไงจึงหวนกลับขึ้นมาใส่พี่น้องเลย โอ้สุดยอดครับ <laughs> คาดการไว้ แน่นอนขนาดเป๊ะเลย ทางเก่าๆนะพี่น้อง ห้อยกัดห้อยหยังก็บ่มีเนาะหญ้าขึ้น มันบ่มีกัดหญ้าคันกัดหญ้าเห็นยังพอรุ่นอยู่ โอ้ยแก้ว มีสองหลังพี่น้องขั้นคู่นี่ แต่ว่าหลังแรกโดนไปแล้ว โอ้หลังสองมิดเลยพี่น้องเลย เฮ้ซีเมนต์มีตัวเดียวนี่แหละครับสัน แต่ว่าหลังนี้นะน่าถูกกว่า หลังนี้มันยังมองเป็นไม่ไหม้กว่านะพี่น้อง <laughs> เออไปโดนหลังพุ่นเว้ย พี่น้องเลย มีหลังหนึ่งดักทางลงนี่ ซัดกันโล่งๆนะ แต่ว่า โอ้ <laughs> คือเก่าพี่น้องเลย ว่าสิดักทางเพิ่นสักหน่อยซั่นเด้เพื่อเพิ่นลงมาหากินตีนป่านี่ว่าซั่น เงียบกิ๊บอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ไหลวีแวว ไป สายคล้องครับพี่น้องบัดนี้นี่สองหลังนี่ หลังหนึ่งอยู่นู่น หลังนี้ก่อนดักลัดหน้าลัดหลังไว้ เนี่ยมันต้องแล่นหากินน้ำคลองนี่แหละ ห้วยมันมีอยู่เนี่ยก็พี่ว่าสันพี่น้อง โอ้ย งอกแล้วครับ โอ้ เฝ้าเด้งดีวะ อุ้ยห้อยหนูไงดิพี่น้องนี่ ขนบักไงเลย อืม อือหือ โอ้ย <laughs> เอาบ่ถึงคาดสัน อืม หลังดักไว้ทั้งหน้าพี่น้องบัดที่นี่ หลังนั้นฟ้าวไปแล้วเบิดเลย หลังนี้ล่ะ ยสนะว่าฟ้าวอีกอะ อือหือหลังนี้บ่โหพี่น้องบ่ลันว่ะ แสดงว่ามันไป มันไปโดดหลังนั่นแล้วครับ ก็เลยเข็ดบ่มาหลังนี้เลย โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องเลย เหลือจากหลังพี่น้องเหลือสองสามหลังมั้งครับหลังหนึ่ง สองหลังหนึ่งญี่ปุ่น สองหรือสามหลังนี่แหละ โอ้ยมิด <laughs> มิดอิ่มทิมเป็นตะถือขนาดเด้หลังนี่ ก็บ่ถือครับหลังเป็นตะถือบ่ถือนะ ห้อยกัดหญ้าไหม เอ้ยบ่เป็นหยังพี่น้องเลย คันคู่ที่รีวิวพี่น้องเลย โอ้ผุดหลังหนึงพี่น้องแม่นๆครับนี่ มันจะเป็นหลังนั่นน่าเป็นหลังสุดท้ายครับ หลังนี้ร่องสุดท้ายของหลังนี่ นี่ล่ะปลาหยาค่า ห้อยกัดอยู่นะ เฮ้ยอาวุธ อย่าบอกนะว่าฟ้าวอ่ะ เอ้าได้อยู่พี่น้อง นี่ไงนี่ไง อุ้ยเห็นตาหาง นี่นี่นี่ได้ละ น้องเอ้ย เอา ขออนุญาตเอาจักบาทกันนะพี่น้องเอ้ยบ่ถนัด <laughs> โอ้ ตัวหนูไหม เอ้า ส่ำนี้ก็เอาพี่น้องเอ้ย กำลังมัน <laughs> เนาะ สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องเอ้ย มึงกันบาดที่นี่คือบ่ เฮ้ย แตบมันได้ลูกเอ้ย มันก็มีรุ่นอยู่ดีหลังนี่ โอ้ยหญ้าคือปกเสียเลยพี่น้อง เอ้ยลั่นนะ มีลั่นมีลั่นขันแบบนี้ อ้าวพี่น้องกองวงยกอยู่ อุ้ยบักไง โอ้โห เฮ้ย แก้วสั่น โอ้ยหมดพี่น้องเอ้ย อืม มันจะชัดพี่น้องเอ้ย เฮ้ยได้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 พี่น้องเอ้ย ฮะถือว่างามงามงามสวยงามโอ้ เบิดสำนี้แล้วพี่น้องไปครับผมอัปเดตสกอร์กัน <laughs> ว่าฝนตกป่านนี้ว่าสิบ่มีเตรียมบะเข้าทาอยู่ได ครับผม <laughs> ได้สำเห็นเห็นสำได้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยถือว่าบ่เฝ้าเด้ <laughs> โอ้ย คืออยู่คืออยู่ครับ อืมตอนแรกที่ว่าสิบ่ได้พุ่นละ <laughs> ว่าสิมาเก็บโมเมนต์มายามหนูดอก <laughs> มาเก็บอาวุธกลับบ้านซื่อๆนี่ล่ะโอ้ก็ยังได้ให้อยู่ครับก็ถือว่าบุญ <laughs> โอ้ยบุญมีบุญมีอยู่ <laughs> บ่เสียเที่ยวครับบ่เสียเที่ยวบ่เสียเมื่อยพอได้แกงได้ปิ้งได้ย่างอยู่อ้าวก็สวยงามอยู่เด้พี่น้อง โอ้แต่เมื่อคืนมันตกหนักอีหลีครับบ่รู้ว่าฝนเนี่ยมันหยุดตอนใดนะ อ่า ขนาดห้าทุ่มช่างน้อย <laughs> ย่างออกมา เข้าห้องน้ำป๊าดยังตกแปะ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 อยู่บ่มันบ่มันตกค่อยๆพร้อมพี่น้องเลยแต่แต่หัวค่ำแต่หกโมงเลยล่ะ หกโมงสิบห้านาทีครับ <laughs> น้อยจำได้ โอ้โห ถือว่าใหญ่ๆอยู่ดีพี่น้องถือว่าถือว่าแก้ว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 อยู่โอ้แน่นอนแน่นอนครับ <laughs> ฝนตกปานนี้ก็ได้ป้า หนูหยุดหญ้านี่มันบ่ย่านฝนย่านฟ้าอีหลีตัวนี่พี่น้อง <laughs> ย่อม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 ครับ โอ้ก็ถือว่าพอได้อยู่เด้พี่น้องเลย <laughs> เอ้าอาวุธหน่อยครับสิบสามหลังนึง <laughs> ว่านนี่บ่ดักเบิดซ้ำละ ขาด ยางหาอะไรมันก็ท้อพี่น้องเมื่อยก็เลยพัว เอาละว่าซั่นซ้ำนี่ละว่าซั่น แต่เกิดว่ามันบ่ค่อยหนูบ่ค่อยหลายแล้วมันก็ดักไปมันก็เท่านั้นนะพี่น้องก็เบิ่งทางออกอยู่นะครับว่าบ่ทางออกอืมก็ แต่แปลกอยู่นะพี่น้องหลังที่คิดว่ารุ่นสุดๆสิได้ตัวบ่ได้ไงแต่หลังที่เฮาบ่ค่อยจะลุ้นนะพี่น้องมันติดเอาติดเอาเลยโอ้ยอมอยู่แปลกคือกันครับแล้วเมื่อคืนโดนฝนเล่นงานพร้อมละเรื่องของเรื่อง <laughs> เละตุ้มเปียสร้างน้อยไปเฮ็ดงานเกือบบ่ได้ครับพี่น้องเปียกเบิดโตเลยเมื่อคืนนี่ไปเฮ็ดงานก็ได้เอ้าบ่เป็นหยังพี่น้อง ยังคุ้มค่าอยู่คุ้มค่าอยู่ถือว่าคุ้มค่าถือว่าคุ้มค่าเอามากๆเลยล่ะเอามากๆเลยล่ะครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องไปทางไหนก็ได้อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับโอ้หนูหยุดหญ้านี่บ่ย่านฝนหลีตัวพี่น้อง <laughs> แน่นอนแน่นอนครับอ่ะครับผมคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมสวัสดีครับ